ครับโมเดลละกิเลสนะฮะก็คือว่า จะบริหารทรัพยากรที่จำกัดยังไงในความต้องการ ที่ไม่จำกัดของคนนะฮะในรัฐหนึ่งๆนะฮะนี่คือเศรษฐศาสตร์ แล้วก็บริหารรัฐกิจนะฮะ ก็คือแนวคิดก็คือการที่จะลดความเป็น formal ลงไปให้เป็น informal แล้วก็ ลด process ลงไปให้เป็น shortcut นะฮะ หรือสิ่งที่เรียกว่า faster cheaper better แล้วก็จะเกิดความ easier หรือ more convenient นั่นเองนะฮะ นี่เป็น culture of lean เพราะว่าถ้าไม่ทำอย่างนี้ เราก็จะไปเสียเวลากับสิ่งที่เป็นความสูญเปล่า หรือสิ่งที่เรียกว่า waste W A S T E S นะฮะ ซึ่ง Lean Management บอกว่ามี waste ถึงหลายประการนะ7ถึง8ประการขึ้นไปในองค์กรแต่ละองค์กรนะ เพราะฉะนั้นแล้วถ้าเราทำสิ่งเหล่านี้ได้เนี่ย แต่ว่าจะยากเพราะมันมีผลประโยชน์ที่เกี่ยวข้องนะแล้วก็จะลดอะไรนะลด ความที่จะ คนในทุนที่จะจน รวยกระจุกจนกระจายนะฮะ คนรวยยิ่งรวยขึ้น คนจนยิ่งจนลงเนี่ย ให้เกิดความเสมอภาคความเท่าเทียมความเป็นธรรมมากขึ้นนะ สิ่งเหล่านี้ก็คือทางพุทธศาสนาก็คือการลดกิเลสนั่นเองอ่ะเพราะเราไปฟุ้งซ่านยึดติดเยอะก็ใช้เวลาเยอะเรื่องราวเยอะใช่ไหมฮะ เราก็ตรงไปตรงมากับเรื่องที่เราจะหาจะเป็นที่ควรจะเป็นต่างๆเนี่ยก็จะทำให้มีประสิทธิภาพสูงสุดครับเอา